บอยเขมรรู้สึกยังไงบ้างทีนี้นะคะ เมื่อภูมิใจไทยได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วนายกอนุทินก็รั่นอีกว่า ปิดด่านไปเลย หนึ่งพัน ปี ห้าร้อย ปี โอ้โห มันทำให้ชาวเขมรถึงกับหนาวเลยทีเดียวนะคะ นายกอนุอนุทินเขาก็ไม่เอาอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเขาจะมาทำตามสัญญาที่เคยได้บอกไว้ว่า งานเข้าเขมรเต็มๆ นายกอนุทินรั่น อันดับแรกผมทำตามสัญญา ปิดด่านถาวรไปเลยนะคะ หรือว่า ห้าร้อย ปี หนึ่งพัน ปี ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ เข้าคอมเมนต์ด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้chanelจ้า เจอกันอีกแล้วเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะพี่พี่ๆโอ้โห คือเดือดมากๆนะ อันนี้คือแบบเราเป็นคนลาวเราก็ลุ้นตามนะว่าใครจะได้อันดับหนึ่งเนาะที่ประชาชนเลือกนะคะ ขอบอกได้เลยว่าภูมิใจไทยนะคะ ได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ คือมันก็ไปทำใจคนเขมรน่ะถึงกับผวาเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่านายกอนุทินได้ประกาศชัดเจนแล้วถ้าได้อันดับหนึ่งนะคะ หรือว่าได้เป็นนายกนะคะอีกครั้ง จะมาทำตามสัญญาที่เคยบอกกับประชาชนไว้ว่าจะปิดด่านไปเลย หนึ่งพัน ปีหรือ ห้าร้อย ปี ฮุนเซนถึงกับปวดหัวเลยค่ะ อ้าว ทีนี้บอยทำไงล่ะคะ บอยอินฟูเขมรถึงกับอดไม่ไหวออกมาเล่าเรื่องของนายกอีกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอ่อถ้านายกเอ่อนายกอนุทินเนาะได้เป็นนายกอีกครั้ง ก็คือแกก็คือจะไม่เอาเขมรแล้ว อืม ทีนี้ พอประชาเอ่อประชาชนเลือกนะคะทำให้เขมรนี่ถึงกับอึ้งเลย อ่ะได้เป็นอีกแล้ว แล้วเขมรจะอยู่ยังไง ส่งมันยังไงล่ะทีนี้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย การส่งมันของเขมรเนี่ยอาภัพเหลือเกินลำบากลำบนเหลือเกินนะ การที่จะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งมารับซื้อมันของเขมรเนี่ยมันยากนะคะ เพราะว่ามีแต่ประเทศไทยนี่แหละเขาเห็นแก่แบบเอ่อมนุษย์ด้วยกัน เห็นแก่แบบเป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน สมัยยังไม่มีสงครามเนาะเออคนไทยนี่ก็ซอยเดือนะคะ ทั้งๆที่คนไทยก็รู้ว่าเขมรเนี่ยชอบเอาเปรียบเอาโกง แต่คนไทยเขาก็ไม่แคร์เขาก็เอออยากซอยเดือในหม่องนั้นนะคะ ทีนี้พอเกิดสงครามขึ้นเนาะมันก็เป็นไปตามภาพเลยค่ะพี่ๆเขมรเนี่ย พยายามที่จะเอามันเนี่ยส่งออกจากประเทศอื่นเออให้ประเทศอื่นเนี่ย รับมันจากเขมรไปขายแต่สุดท้ายเขมรอ่ะ โกงค่ะเขมรเนี่ยชอบแบบเอาเปรียบเอาเปรียบคน เอ่อขายมันไม่พอขายดินให้เขาอีกเวียดนามก็เลยปิดตายปิดถาวรไปเลยค่ะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาฟังอินฟูเขมรบอยพูดดีกว่านะคะเกี่ยวกับนายกไทยนี่แหละค่ะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่าล่าสุดก็ชัดเจนแล้วเนาะคือเกี่ยวกับคะแนนการเลือกตั้งนะ แบบไม่เป็นทางการก็คือ มึงได้อนุทินเป็นนายกต่อไปนะ แต่ปัญหาที่คนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องแบบ จะต้องเจอเลยนะ ก็คือ ไม่มีที่เก็บเงิน เงินเยอะ นะ อย่าลืมนะถ้าไม่มีที่นี่ติดต่อกูได้นะเออ ไปหาที่เก็บเงินกัน เพราะว่าเขาประกาศไว้แล้วว่า ถ้าเขาได้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งนี่คือ คนไทยนี่คือจะไม่มีที่จะเก็บเงินแล้วนะ ยินดีด้วยนะแล้วจะยินดีหรือเสียใจดีวะ กูต้องยินดีไหม หรือ ต้องเสียใจแต่ว่าพวกมึงเนี่ย คิดเห็นยังไงอ่ะเสียใจกันไหม กังวลกันไหมว่า จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะมีความกังวลกันหรือเปล่านะช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะเออ
อ่ะบอยก่อนอื่นเลยนะคนไทยเขาไม่เสียใจค่ะ เพราะเขาเลือก นะคนไทยเขาไม่ได้เสียใจนะบอยนะคนไทยเขาเลือกเองแล้วประเทศบอยอ่ะได้เลือกเองไหมนายกอ่ะ ไม่เคยได้เลือกเลยนะบอยอ่าบอยอิจฉาประเทศไทยแล้วหนึ่ง แล้วบอยว่าเนี่ย ดีใจหรือเสียใจ บอยน่าน่าจะเป็นบอยนะเพราะว่าการที่นายกอนุทินมาเป็นนายกเนี่ย มันทำให้บอยจุกใช่ไหมเพราะว่าปิดด่านไปเลยอ่าบอยจะเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งไม่ได้แล้วนะบอยบอยจะมาเที่ยวนี่ไม่ได้แล้วนะบอยต้องอยู่ประเทศตัวเองอย่างถาวรเลยนะบอยโอ้โหอย่างประเทศไทยนี่ใครๆก็น่าเข้าเนาะใครๆก็น่ามาเที่ยวหรือว่ามาทำงานนะคะ มีแต่ประเทศเขมรบอยนี่แหละที่อวดเก่งอวดดี เออ ต่อว่าประเทศไทยนู่นนี่นั่นเยอะจังเลยแม้แต่การเลือกนายกอ่าประเทศไทยเนี่ย <laughs> ตั้งนายกใหม่เนี่ยบอยก็ยังไม่เบ้นนะที่จะออกมาพูดเนี่ยตั้งหลายคลิปนะบางคลิปก็ ขึ้นรูปนะคะแต่พูดเป็นภาษาบ้านเขาแต่พวกเราก็รู้แหละว่าเขาพูดเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะยังไงก็พอดูออกอืม คนที่จะเดือดร้อนอืม ไม่ใช่ประเทศไทย คนที่จะเดือดร้อนก็คือ ประชาชนเขมรและแรงงานเขมรอ่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย นายกอนุทินเอาจริงเอาจัง แล้วก็เด็ดขาดมากๆอ่ะ แล้วบอยเนี่ยอย่าคิดว่าบอย พูดออกมาแบบนี้ ประชาชนเขาจะแบบ หน่อยไม่หน่อยค่ะเพราะประชาชนเลือกกับมืออ่านะแต่ประเทศบอยนี่ไม่เคยเลือกใช่ไหมบอยก็เลยไม่เข้าใจอ่านี่แหละเหตุผลนะคะแล้วพี่ๆคนไทยคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะอย่าลืมเข้าคอมเมนต์นะคะการที่อินฟูเขมรเนาะมาคิดเห็นด้วยกับนายกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมเพราะว่ามันมันไม่ใช่ เอ่อบ้านตัวเองอะเนาะเราก็อยู่นิ่งๆไปไปก่อนนะบอยนะคือ การที่จะเลือกนายกเนี่ยมันคนไทยเท่านั้นเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นขนาดเรานี่เราก็ยังแบบยังไม่ได้แบบ เออไปเออพวกนี้อันนู้นอย่างนี้นะไม่เคยค่ะพี่ๆ เพราะเราไม่ใช่คนไทยเราก็ควรอยู่นิ่งๆเนาะอืมอันนี้นะ แต่นี่แหละค่ะถ้า ถ้าไม่ดื้อรั้นถ้าแบบสันดานเนาะอันนี้พูดคำหยาบไม่ได้เดี๋ยวปิวนะคะพี่ๆก็คงไม่ใช่เขมรค่ะพี่ๆอันนี้บอย <laughs> แล้วไม่มีแค่บอยอินฟูเขมรนะคะอย่างเดียวก็คือ มีหลายคนมากๆที่ออกมาทยอยออกมานี่ยังไม่หมดนะคะพี่ๆอินฟูเขมรท่านนี้นะคะตกตกมันเนี่ยอืมนะคะก็ได้ออกมาพูดชี้แจงอย่างงู้นอย่างนี้เออใส่ได้ประเทศไทยด่าทอประเทศไทยด่าเยอะแยะเลยอ่ะแต่ประเทศไทยเขาไม่ได้แบบไปใส่ใจขนาดนั้นเนาะอืมแล้วอินฟูพวกนี้อ่ะคงแบบ หาแสงหาอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆมันทำให้การพูดของเขาอ่ะทำให้ เพื่อนที่อยู่ชาติเดียวกันเกิดชาติเดียวกันอ่ะมาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะ จะเดือดร้อนเอาเปล่าๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดในโซเชียลอะไรต่างๆออกมาพูดเนาะ เราควรคิดไตร่ตรองให้ดีกว่านี้นะคะไม่ใช่ว่า พูดพูดพูดไม่คิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร นะคะต้อง ไตร่ตรองให้ดีกว่านี้นะสาวอินฟูเขมรนะคะย้ำเฉพาะบางคนที่ออกมาแซะคนไทยเท่านั้นนะคะไม่ได้เหมารวมเด้ออันนี้นะคะอย่างบอยบอยเขมรเนี่ยเห็นทุกคลิปเลยค่ะพี่ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยเห็นทุกคลิปจริงๆค่ะ นี่เขาเรียกว่าบอยเนี่ย เอ่อรู้รู้ดีมาก <laughs> รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยรู้ทุกมุมยกเว้นเรื่องตัวเองแล้วก็บ้านเมืองตัวเองอ่ะคุณเซนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเซนเนี่ยทำอะไรไว้เนี่ยบอยไม่รู้ใช่ไหมอืม อ่ะแล้วพี่ๆคิดเห็นยังไงอย่าลืมเข้าคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ